จะให้กลับบ้านแล้วไม่กลับเหรอ ฮะ
หมุนแขนลูก
นี่จะให้กลับบ้านแล้วไปขอนอนอีก ฮะ นาน่าไปยัง ครับ
เตะขาขึ้นมา
โอ้
เตะขาเยอะๆ เตะขาขึ้นมา ขาจม ขาลอยๆ เตะขาลอยๆ ขวัญข้าวเตะขาขึ้นมา เออ ดีมาก ดีมาก หมุนแขนเร็วๆ จะได้ไม่เอียง อ่าเร็วๆ หมุนแขน เตะขาเยอะๆ ค่ะ เตะขาเยอะๆ ไปวาง กลับเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ กลับเลยลูก กลับเลย กลับเลย กรรเชียงนะ กลับเลย กรรเชียงอีกรอบนึงเอาเร็ว กรรเชียง หนึ่ง สอง สาม ยอดเยี่ยม ตัวตรงๆหน่อย เตะขาขึ้นมา
นิ้ว
แขนตึงๆ แขนตึงๆ เอาอีกนิดนึง อีกนิดนึง ยอดเยี่ยม